พี่เอกพี่
อืม
แอปตัดต่อใหม่ที่ชื่อ Spring อ่ะพี่ลองใช้ยังคนพูดถึงโคตรเยอะ
Spring เหรอ อันนี้ปะ
ใช่
ใช้แล้วดิ อันเนี้ยตัดโคตรไวบอกเลย ใช้ง่าย โหลดฟรีด้วย แอปเนี้ยเป็นแอปน้องใหม่จากแอปเนี่ย KineMaster ซึ่งหลายๆคนก็รู้จักอยู่แล้ว ทีมงานเดียวกันเลย เจ้าตัวแอป Spring เนี่ยที่ออกมาใหม่เนี่ยนะเขาโฟกัสที่เอาให้ง่ายเร็ว แบบว่าใครที่อยากตัดต่อได้ และไม่มีพื้นฐานการตัดต่อเลย ก็คือสามารถทำได้เลย เหมาะมากๆเลยนะไอแอปเนี่ยเหมาะกับคนที่อยากทำคลิปลง TikTok โซเชียลมีเดียต่างๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวพี่เอกพาไปดูว่าในแอปเนี่ยมีฟีเจอร์และเอฟเฟกต์อะไรที่น่าใช้บ้างไปอย่างแรกนะเราก็เข้าแอปเราก็เลือกคลิป พอเลือกคลิปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเจอหน้านี้ครับก็คือ interface จะไม่ซับซ้อนเลยนะเข้าใจง่ายแบบเนี้ยในเนี้ยฟีเจอร์หลักๆ ก็มีครบครับทั้งเร่งความเร็วคลิปลบพื้นหลังข้อความ อันเนี้ยเรามาดูที่เสียงนะปรับระดับเสียงได้ปรับ equalizer ได้ครับปรับเสียงหรือลดเสียงรบกวนได้แบบนี้ดีมาก สร้างเสียงคำบรรยายอัตโนมัติได้แล้วก็ยังมีกราฟิก 3D ด้วยนะมีคลังเอฟเฟกต์มาด้วยแบบนี้ให้มาเยอะด้วย แต่ถ้ายังไม่พอเนี่ยที่ร้าน Access ของเขาเนี่ยก็มีให้โหลดเพิ่มได้แบบนี้พี่เอกว่าเจ๋งนะดูสิชอบแนวไหนสไตล์ไหนโหลดเองได้หมดเลย แบบเนี้ยมันก็จะมีแต่อันที่เราใช้ที่เราชอบไม่รกตา ทุกคนดูนี่นะพี่เอกจะทำคลิปจากแอป Spring เนี่ยใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีไปดูไปที่ template ครับเนี่ยแค่เลือกรูปหรือวิดีโอ แล้วมันก็จะจับจังหวะให้ใส่เพลงใส่เอฟเฟกต์ให้แบบอัตโนมัติแบบนี้เลย อย่างไวโคตรง่ายเนี่ยเสร็จแล้ว โหลดทุกอย่างออกมาใช้เนี่ยไม่ติดลายน้ำด้วย ถ้าอยากทำคลิปเร็วๆ สวยๆ แบบนี้แต่ไม่อยากเสียเวลาในการเรียนรู้แอปอะไรเยอะ พี่เอกบอกเลยว่าแอป Spring ตัวใหม่ตัวนี้นะ ตอบโจทย์สุดๆ ที่สำคัญนะ โหลดฟรีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ใครที่กำลังมองหาแอปตัดต่อดีๆ ใช้งานง่ายๆ ตัวนี้เลยครับ Spring แอปดีมีคุณภาพที่พี่เอกใช้พี่เอกชอบพี่เอกบอกต่อไปครับ